เพลงนี้แอมเพิ่ง ร้องไปในคอนเสิร์ตที่พารากอน นะคะที่เพิ่งเพิ่งเล่นไปเมื่อเดือนต้นต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะคอนเสิร์ต Stage Fighter จริงแล้วก็เพิ่งเออเป็นเพลงที่ยังไม่คุ้นอ่ะร้องร้องน้อยมากแต่ว่าแอมชอบเพราะว่าเป็นเพลงที่ถูกเชื่อมเข้ากับเพลงของของตัวเองวันนี้ก็เลยขออนุญาตหยิบเพลงพิเศษเพลงนี้มาฝากชาวลำปางอีกสักรอบหนึ่งนะคะเพลงนี้ก็ ถือว่าเอามาฝากทุกท่านที่นี่ก็แล้วกันเพราะว่าแอมชอบความหมายของมันมากค่ะ คุณค่ะ ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าการคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอ แค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้ ดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยคิดถึงเรื่องราวเก่าๆและอยากทบทวน สิ่งดีๆอยู่ในวันของฉันและเธอ และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียดาย แค่เพียงคิดถึงว่าเคยดี บางครั้งก็ยังชื่นใจ แม้จะมีเก็บไว้แค่ความทรงจำ อยากเก็บเอาไว้แค่เพียงสิ่งดีๆถึงวันนี้มีแต่ความเหงาใจ มีเพียงบางครั้งที่อาจจะยังสงสัย ว่าเธอเองจะเคยบ้างไหมที่คิดเหมือนกัน ว่าเธอเองจะเคยบ้างไหม ที่คิดเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่แอมเสาวลักษณ์ลีลาบุตรครับ และลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญพี่กบทรงสิทธิ์บนเวทีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ